แล้วก็ปูก็ยังได้
นี่ ได้แล้ว
หมูเด้งจะลอกหาเพื่อ ที่มุดเข้าไปข้างใน
โอ้พี่นายตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มาก
โอ้มันใหญ่
หลายคนครับ
ตัวที่เท่าไหร่ละ
มากันหลายคนม่วน
30 ผลงานทั้งหมดตอนนี้จักโตแล้ว 55 สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ พูดด้วย เอาใหม่ เอาใหม่
สวัสดีครับ
ยังบ่ได้กลับเด้อจ้า ยังอยู่บ้านพี่นายคือเก่า บ้านป้าตุ๋มคือเก่า มาขุดจิหล่อจิโป่มไปหา
แกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ สิได้จักโตบ่ฮู้ แต่ว่าที่แน่ๆ ค่ะ เจอแล้วนี่ดิ แต่สีสมุนก็สิหลายในบ้านป้าตุ๋ม แต่ที่แน่ๆ พี่นายได้แล้วหนึ่งตัว แม่นแน่ เออ นี่จ้ะ จิหล่อจิโป่ม ดิ
บักกะปอมออกมา
หมูเด้ง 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 หมาน้อยพี่นาย
บักกะปอมมานี่
เจอรูแน่
เมื่อกี้นี่เจออยู่
ไม่ได้เปิดรอเลย
เออ โห เปิดขวดรอแล้ว เร็วๆ คนขุด
เออ ที่จริงมันมีตรงนี้
ใช่ เขาใส่ตรงนี้ บ่ต้องไปเปิดฝามัน เดี๋ยวมันกระโดดออก
บ่ ตอนเพิ่ง
พี่นาย พี่นายจะพาอุติ๊กไปใส่ในมื้อนี้
จะไปหาหอย แล้วก็ไปหาเห็ด
ไปไหนอีก
แล้วก็ไปหากระรอก
เออ นั่นดิ วางแผน
งูหายไปแล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี่คือไปทางนั้นแหละไม่เห็น วางแผนพี่น้องจ๋า เพิ่นสิชวนไปนี่ นี่ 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 เพิ่นสิวางแผน บ่อยากให้เฮาเมือง่ายหั้นนะ อยากให้อยู่นำ ก็สิพาไปนั่นไปนี่เพิ่นว่า เอา อิ้ว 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 มีตัวช่วย
เอา เอา หมูเด้ง เอาเลย ลุยเลย หมูเด้ง
หมูเด้ง เอาเลย เอาเลยหมูเด้ง
มาสู่ได้นี่
เอาเลยหมูเด้ง
ไปหัวซักได้
เออ หัวซักเลย เตะเลยได้ สรุปเราหาบ่เจอนะอยู่เนาะ เปลี่ยนรู เปลี่ยนรู
หมด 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 หมด
ไป หาตัวใหม่ บ่เจอกัน
โอ้ย
มันบ่ได้มาทางนี้
เอ๊ะ นี่ แม่เห็นใกล้ๆ นี่ บ่ นี่ไง อิ้วอีกหนึ่งตัว อุ้ย หนึ่ง สอง สองตัวติดกันเลย
เม็ดถั่วไข่นี่ เปลือกถั่วไข่
นี่ไง นี่ นี่ อิ้วเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ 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 นี่
พี่นายบอกมันจะรอดเหรอ รูตรงน่ะ
พี่นายถือเสียม แต่พี่นายขุดบ่เป็น พี่นายช่วยถือขวด
ไม่ใช่ไว้ให้พี่อยู่ ถ้ามันเสียบไม่ได้ก็ใช้อันนี้
อ๋อ
มันแหลม
มันแหลม ลึกแน่อีนี่ ลองเบิ่ง
ด้านล่างอะ
เป็นตาขุดง่ายเนาะ หมูเด้ง
ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง อึ๊บ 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 โอ้ย ตัวใหญ่ นี่ ได้แล้ว มีจักโต อาจสิโตเดียว มา พี่นาย พี่อิ๋วได้แล้ว นี่ เร็ว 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 เปิด เร็ว เร็ว
มันดื้อ มันดื้อ
มันดื้อ
มันต้องจับตรงใส่หัว เออ
นี่เหรอ
ไม่ได้เห็นรู
นี่พี่นาย โอ้ย นี่
รูบักเอ็ก
ดูนะ พี่อิ๋วจะขุดให้ดูนะพี่นายนะ นี่
ตอนนี้มันเต้นอะไรกัน วางเสียง
นี่ไงพี่นาย
เอาหัวกับด้านหน่อย
ได้อีกแล้ว เย้
ไปตรงนู่นก่อนไหม
โอเคครับ
อุ้ย ตัวนี้มันท้องอยู่
ตัวอ้วนมากเลย ติ๊กได้
ได้สี่ตัวเลย
ได้สี่ตัวเลย โอ้โห
นั่นไง จะล่องหาเพื่อ
เพิ่นนี่ดิ ข่อยเพิ่นน้อยเดียว ดูลึกดูตื้นส่ำใด ก็ข่อยได้น้อยเดียวเลย
เนี่ย
มีสองรู สองรูนี่ก็พอเลย
หมุน
โดดเลย มันตื้นได้อยู่นะ
มันปีนบ่ได้ หมูเด้ง
หมูเด้ง หมูเด้งหลบ บอกนะว่าออกแล้ว
ขายตาล
ที่ไหน
รัดกล้อง
ใช่ไหม ใช่ไหม
เห็นขามันยัง
เห็นแล้ว นี่
เฮ้ย แต่เรามันยืนได้ด้วย
นี่
มัน
ตัวไม่ใหญ่เท่าที่อยู่บ้านพี่อิ๋ว พี่อิ๋วตัวใหญ่กว่านี้
บอกหมูเด้งหันมันใหญ่กว่า มันมักออกแถวเนี่ย ฟังหุ่นให้
ดูเลี้ยวไปเลี้ยวมา
เดินหน้าเขาบอกมีแล้ว ไม่เห็นเลย เนี่ย ขวดก็ปิดแน่นชิบหายเลย โอ้ย ขี้ติดมือ
เจอแล้ว
หาพี่นาย
อ่ะ พี่นาย
ติดมือไว้เลย
ขี้จะรอบอ่ะ
ขี้จะรอบ
เออ เว้ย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 
แล้วพี่น้อง อยู่สองสามข่อยติดกันเลย เอาทีละตัว ไปทางไหนเนาะบัดนี้ไปที่เหรอ โอ้เขาต้นปาล์ม
ดูมันขึ้นมาปาล์มมี
มันเข้าไปในรากปาล์ม
เพิ่ม
ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน บีบบีบโอเค ฮึบ บีบแรงๆฮึบเออ
มันมีเสียม เขากล้องหน่อยไป
<laughs> อ่ะพี่นาย ฮึบมา
เขากล้องไป
มันโดดออกมาเลยพี่นาย
เปิดโคตรไว
ตัวใหญ่เลย
ตัวอ้วน
อ้าย
ตัวบักเอ๊ะ
ตัวบักเอ๊กเลย หาหวยแล้ว
โชว์หน่อยพี่นาย ได้กี่ตัวแล้ว
ได้
ได้7ดี
7แล้วป่ะ
เออ ของไม่ติดอีก6อุ้ยติ๊กง่าย ต้องหาแต่ที่พี่บอก
โอเค
นั่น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 นี่ พวกตลอดนี่ดื้อ งานด้วยถึงแล้วพี่ เอาไปขวด
อุ้
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหมพี่นาย ใส่ขวดเล่นกี่ตัวแล้วครับ
ได้9ตัวแล้ว นี่ว่าอุ้ยติ๊กอีกบนานเดี๋ยว
นี่
เอาอุ้ยติ๊กกดได้เหรอ
ตัวอ้วนเลยไปเอากับอุ้ยติ๊กด้วย
ติ๊กยังกองก้น
บอกว่ามันได้เอาได้พอดี
ได้พอดีเลยตัวเบลเลอร์เบลล่าเลย
ได้ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ได้ตัวที่11
เออ
ขวด
ตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
ตัวที่12
ตัวที่12
เหลือ13อุ้ยตัวใหญ่ด้วย ทำไมจะเออ ไหว
ยังสีแล้ว ถึงแล้ว
รับมันเกือบรับเลย ด้านบนก็มี
2
2 ตัว
13เหรอ
13อย่าง2ตัวเป็นเท่าไหร่
ไม่มันหล่นจากมือ
จากคนจากมาครับ เต็มเบิด
ทีมงาน
ทีมงาน มาเป็นทีมงาน
เออ เจ๊ปวดขา
ตัวบางตัวก็ลึกบางตัวก็ตื้นนะ
บักงูนี่มะเขาตีน
มาแม่หมูเด้
หมูเด้ง
ถึงแล้วถึงแล้ว ดี
เขาตีน
แผนกถือเจล่อถือขวด
อุ้ยรับมาเร็ว
นิดนึงนิดนึง
ตัวที่เท่าไหร่นะ
6
6ตัวแล้ว โอ้ โอ้อย่าเพิ่งนับยังขุดบ่แล้ว ยังขุดถึงก้อน7โลเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ถือขวดกาแฟได้บัดนี้
อ๋อ บ่แม่นเม็ดนึง บ่บอกควายใหญ่แท้นะ
บ่ฮู้ บอกเขามันเพิ่ม
เออ เอาเบิ่งดูตัวที่ 17 อุติ๊กจะทำได้ไหม เฮ้ย มันลึกขนาด
17 ไปแล้ว 17 ไปแล้ว
ฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ ยังไม่ไป โอ้ย รูบักเอ็กเลย งูน่าจะเข้าไปได้
บ่เข้า มันอยู่แต่จิหล่อ สงสัยมันตัวใหญ่แน่เลย
นี่ว่าปูมาก หมูเด้งก็บ่เข้าสักทีเลยนะ
โอ้ ลึกมากเลยพี่นายเอ้ย ยังไม่ถึงเลยนะ
ยังไม่ถึงเลย
นี่ไง ถึงแล้ว
อ๋อ รูติด ก้อน
นี่
ก้อนขี้ดินมันบัง
ตัวที่ 17 แม่แน่
ใช่ ตัวที่ 18 อยู่นู่น
อยู่กับพี่อิ๋วผู้ใด 18
นู่นนู่นนู่นไปเร็ว
19 ก็อยู่นู่น ระวังบีบ
พุงอย่างป่องเลยพี่นาย
ใช่เลย
ตัวร้อนแน่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตัวที่ 19 18 ไปแล้ว
18 ไปแล้ว 19 แล้ว 18 อุ๊ย ติ๊กบอก
นั่นตื้น ตัวนี้ตื้น 20 เท่าไหร่
20
สอง
22
ติ๊กได้สองตัวติดแหละ 19 20 21 22
23
ไปพี่น้อง ป้าตุ๋ม ป้าตุ๋มมีหมูเด้งเป็นของตัวเอง อันนี้คือหมูเด้ง อ้วนมาก พ่อพี่น้องดู มาถึงเดือน 2 เดือนหรือยัง
ไม่รู้
มอมแมมมาเลย มาขุดจิหล่อนะ
นั่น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 
ได้อีกแล้ว อ่ะ พี่นายมาครับ
ไปหาน้ำมุติ เอามาวิ่ง วิ่ง วิ่ง เรียกว่าหิวก็ได้
ตัวที่เท่าไหร่ละ
ตัวที่ 26
จำไม่ได้เลย
โอ้ ไหนพี่นายมาโชว์หน่อย จะได้
7 อยู่
จะ
อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ครึ่งขวดแล้ว
แล้วก็ปูก็ยังอยู่
นี่ เอาได้แล้ว
หมูเด้งจะลอกหาเพื่อที่มุดเข้าไปข้างใน
โอ้ พี่นายตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย มันใหญ่
หลายคนครับ
ตัวที่เท่าไหร่ละ
มากันหลายคน ม่วน
30
ตัวที่
บอก
ใจเย็นๆ เด้อ ผู้นับ ผู้นับอย่าฟ้าวเด้อ
30 แล้วก็ไม่อย่างอีก
30 แล้วเท่าไหร่
30 แล้วไปต่อยังไง
31
30 แล้วก็ 31
32 33 34 35 36 37 38 39 20
กลับมา 20
20 มันเริ่มใหม่ เริ่มต้น
39 แล้วก็ 40
อันนี้ให้อยากถาม
อยากถามว่า
ปลาตีนมันอยู่ในนี้
ไม่ ปลาตีนอยู่ทะเล
อย่างเดียว ปลาตีนโคตรบักเอก
ได้อีกแล้ว เอา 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 มีจิหล่อใหญ่ลงไปแล้ว
หมูเด้ง
หมูเด้ง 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 มา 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 หมู
เด้ง หมูเด้ง
ขอสักทีเนี่ย
เกรงใจจีจี้นำเด้อ
จีจี้ไหม
31 ฮะ 22
22 31 แล้วก็ 32 พี่นาย
เออ 32
33 ต่อเนี่ย
เออ
33 เดี๋ยวรอคนขุดก่อนพี่นาย
เดี๋ยว เออ เออ เออ
พี่นาย แตงโมนอนอะไรนะ
นอนไหนดู นอนไหน หอยทากตรงไหนก็ไม่รู้
หอยทากกระซัน
เปลือกหอยทาก
เออ ก็สิอยากนอนแฮงเนาะ
หมาตัวบางใหญ่โคตรเลย
เออ ก็สิเมื่อยแฮง ก็สิคด
ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่ 24
ฮะ
30 เปล่า
34
34
เออ โอ๊ย เห็นบ่ 34 บ่
ไปไป มึงอะ ไป ไม่ใช่ ไปหาด้านบนต่อ มาหูด้าน
35 ไปเต็มขวดแล้ว ฮึบฮึบ
ไหนพี่นาย
เหนื่อยไหม พี่นายเหนื่อยไหม
เหนื่อย
อุ้ย ติ๊กก็เหนื่อยมากเลย
หัวแตกที่จ้อยอยู่
เออ จะได้ผอมเนาะ ลดน้ำหนักออกกำลังกาย
เออ เออ เออ
ติ๊กซับขี้แตกเลย เท่าไหร่ละ
30 เท่าไหร่ 35
ตั้งนาน
36
36
พี่อยู่ได้แน่เมื่อกี้นี่
บ่ได้
บ่ได้บ่
ตัวที่
38 แล้วเมื่อกี้นี่
39
ตัวที่ 39
ตัวที่ 20
ตัวที่ 39 39 แล้วไม่ยัง
40
เออ
40
ตัวที่ 40 เท่าไหร่ 41
จะล่อมือเปล่าอันนี้
เออ ออกมานอกฮู
ออกมานอกฮูคู่ไปเลย
42 เนี่ย
เออ เอาปิดฝาเดี๋ยวมันจะหลุดออก
น่าจะเป็นลมเหรอ จะเป็นลมเบิดเลย
จริงเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอพี่นาย เหนื่อยหรือยัง
สี่ไฟพี่
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
พูดทั้งเดียวก็ลืมแค่นี้
คนขุดก็คนขุดได้ก่อน คือไม่ได้ใส่ขวดก่อน
40 เท่าไหร่แล้วพี่อยู่เมื่อกี้นี่ 43 ไม่แน่ 44 แบบนี้ เหนื่อยไหม เออ เหนื่อยเลยแล่นไปแล่นมาเนาะ มึงตัวนี้ตัว
วนไปวนมา
เออ สู้ๆ พี่นาย สู้ๆ คนขุดยังไม่ท้อพี่นาย อย่าท้อ 40 เท่าไหร่แล้ว อุติก็ลืมแล้วเมื่อกี้นี่
45
แม่นบอกพี่น้อง
จ้ะ
44
44 แล้วก็ 45 นี่แหละเนาะ
45
เออ
45 แล้วนะพี่นาย
จำได้เออ
จำหน่อยเด้อคน
เพราะว่าคุยกันไว้ว่า 50 โตกับพี่น้องเพิ่น
กินน้ำก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ชวนกับ เต็มเลยนี่ นี่หนึ่งรู
โอ้ย
นี่หนึ่งรู สอง ติดอยู่นี่
ให้พี่
เอาไปแล้วสอง สี่ หลายหู หลายตัว ลึกบ้าง ตื้นบ้าง พี่นายเจอแล้ว
ไหนเนี่ยพี่นายมาเร็ว
ตัวที่ 46
มาเร็วมาเร็ว
มาเอาตัวที่
นี่ โอ้ย <laughs> อย่าไปดมมันเลย ขี้มันเหม็น
ไม่ใช่ตรงนู้นน่ะมันเหม็นอะไรก็ไม่รู้เน่าตายอ่ะ
อ๋อ 46ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหยียบอวยอุ้ยติ๊กแล้วบ่ฮะ
46 แล้ว
ใกล้จะได้กลับแล้ว นี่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 
มันอยู่คนละฝั่ง
เออคนละฝั่ง
นี่ว่าจะนั่งอย่างนี้แหละ
เออนั่ง
นั่งเลยนั่ง
อ้ายถึงแล้วอย่าเพิ่งนั่ง
นั่งแล้วก็ให้
นั่งแล้วก็เปิดเนาะ
47แม่นบอก
หัวเปียกวะน่ะ
เหลือ48
คือตื้นแท้
ตื้นตื้น
ไม่รู้มันสร้างรังโคตรใกล้เลย
ไม่รู้ เออ
สองหนึ่งวิก็ถึงแล้ว
หนึ่งวิเลย
พอจะนั่งงงเอ๊ะลงเนาะ
พี่นายเกือบนั่ง ข้างกิ้งเดียว
49เลยพี่นาย
พุงใหญ่นี่
นี่ตัวใหญ่อ่ะ จะเต็มขวดเลย
เกือบแล้วนี่
ไหนโชว์หน่อยจะเต็มขวดแล้ว นี่เหลืออีกตัวเดียวครับ50เพิ่นได้ 50เพิ่นสิเมื่อแล้ว
เหลืออีก 20 ตัว
<laughs> อีก20ตัวเหลืออีก1ตัวพี่นาย
มันยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเหรอ เอาจะเอาให้เต็มเลยใช่ไหม
เอาให้เต็มเลย เอาให้เต็มเลย
เปิ้ลน่าจะมี3หัว
ต้องอย่างพูด คนนานเลย คุณนานอยู่
ตัวที่50
50 52อยู่นี่
50แล้วแม่นยัง
เย่นะแม่ถึง50นะ
เย่แล้วอ๋อ
บ่ดีใจบ่
60
<laughs>
50เลยเย่ไอ้50เหรออ๋อ
ตอนมาก็ตอนเมื่อต่างกันอยู่ด้วยเนาะ
ดีตาดี
ขอไปลม
ใส่แล้วตัว
ถ้าเจอหูจะ
ตัวที่เท่าไหร่ วิธีขุดอยู่นาย ตัวที่
50
ที่เท่าไหร่
50 5เท่าไหร่51
51
51
อุติ๊กทำรูตันแล้ว
จะทำ52อยู่กับพี่
หาไม่เจอแล้วอุติ๊กทำรู หายแล้ว
ไปเลย ก็จะเดินมือไปหาพี่
51เย้เกินแล้ว
51 แล้ว
51ไปแล้ว แม่นบอก ตัวที่เท่าไหร่แล้วทุกคน
ตัวที่ 51นะพี่นาย
เห็นติ๊ก
ตัวที่ 52นี่นู่น
นับถูก
ใช่
ลืมเปิด
พี่น้องออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว
มานำขี้ดินเลยนี่
มันเหมือนมีอีกตัวเลยอ่ะ
มี2 ตัวบ่
ตันแล้วหรือเปล่า
สองผัวเมีย
ตันแล้วตันแล้ว
<laughs>
ออกมาแล้ว
มาพี่น้อง ผลงานทั้งหมดตอนนี้จักโตแล้ว 55
55 ตัว
พอแล้วจ้ะ เมื่อยละ เมื่อยค่ะ บ่แม่นไผได้พี่ ขอกลับ ขอเมือเมื่อยเพิ่นว่า เกือบเต็มขวดดิ เหลือนิดเดียว ส่ำเต็มเลยเนาะพี่นายเนาะ 55 ตัว ส่วนเรื่องเมนูเดี๋ยวไปรับชมในคลิปของน้องอิ๋วเด้อ สิเอาไปทำเมนูหยัง ช่องของน้องอิ๋วนี่ แต่ว่าคลิปนี้ค่ะ พามาขุดม่วนๆ ครบทีม พี่นายมาช่วยถือ หมานคัก มื้อนี้หมานแน่ หมานเห็นดิ อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ถึงยัง
ไปใส่แล้วละบาดนี้
รู้หายแล้ว
ปวดมือ
โอ้ย นี่นี่นี่
อันนี้ตัวที่ 56
56
อ่ะ ลาพี่น้องเลยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาไปเมือบัดนี้
เมือบักหมูเนี่ย